คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องรอยฝันตะวันเดือดโดยในวันนี้มีการถ่ายทำฉากเต้นรำของพระนางในเรื่องการเต้นรำครั้งนี้ทั้งณเดชน์และญาญ่าต่างก็ได้ซ้อมมาแล้วอย่างแม่นยำจำท่าเป๊ะดังนั้นช่วงเวลาของการถ่ายทำจึงดำเนินไปด้วยดี
จำอันนี้ไม่ได้ค่ะ
ป้าไม่เป็นไร ป้าป้า ขยับอ่า อ่ะฮะแล้วก็ ชิด ชิดพร้อมกันปั๊บ ปึ๊บ แอนหนึ่งสองสามสาม พัดหนึ่งสอง สามและสี่
อะไรคือคำว่าด้วยดีค่ะ คุณผู้ชมคะในขณะที่ญาญ่ากำลังมีปัญหาด้านการจำท่าเต้นทางฝ่ายณเดชน์ก็กำลังมีปัญหา แอะ ในเรื่องของเส้นผมนางเอกซึ่งซัดเข้ามาเต็มหน้า อืมณเดชน์คะ คิดซะว่าช่วยให้เลือดลมไหลเวียนดีกันแล้วกันนะคะคุณนะอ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 ัง
โอ้ยมัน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 นะโอ้ยเจอเขาอย่างเงี้ยก็มึนตับ
คุณผู้ชมคะในระหว่างที่ญาญ่ากำลังซ้อมท่าเต้นให้แม่นยำอยู่นั้นฟากฝั่งณเดชน์ที่ท่าเป๊ะอยู่แล้วก็หาอะไรทำแก้ว่าง อืม ซึ่งดูเป็นกิจกรรมที่ มีสาระทีเดียวเชียวค่ะณเดชน์ คุณผู้ชมคะนอกจากการเต้นรำของญาญ่าและณเดชน์แล้วอีกหนึ่งคนที่จะต้องเต้นด้วยเช่นกันก็คือโจอี้บอย แอะ ซึ่งเต้นได้สง่ามากทีเดียวเชียวล่ะค่ะ คุณเนาะอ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 ัง
เรามาสะบัด เรามาสะบัด เรามาสะบัด
คุณผู้ชมคะนอกจากการเต้นรำแล้ว ในวันนี้ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ทุกคนดูจะให้ความสนอกสนใจไม่แพ้กัน นั่นคือการปีนผ้า
ไปวนอ่ะ
ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกดึงตัวขึ้นปล่อยขาออกอ่านี่ขาขวาวนเออวนปึ๊บขยับเออ
เริ่มดึงดึงดึงหนึ่ง สองสาม
เรียกได้ว่าเพลิดเพลินกันตั้งแต่บอดี้การ์ดเจ้าของผับลามมาถึงโซเรียลกันเลยทีเดียวเชียวล่ะค่ะคนผู้ชม
มันก็เลยต้องปีนปีนให้สูงขึ้นไป ไม่ว่าสูงเท่าไร
สนกันจริงๆทุกคนเลยนะคะพี่ปอ
น่ารักมากอะเนาะ
<laughs> ค่ะ
ชอบ
แล้ววันนี้นะคะก็เป็นวันครบรอบหนึ่งปีการจากไปของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังค่ะ คุณสายันสัญญา